สวัสดีครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างนะครับผมเรามาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ จะมาเอาใจนะครับกับคนที่นะครับชอบนะครับทำนะครับผมไม่ว่าจะ ทำงาน handmade ต่างๆนะครับทำเป็น พวกงานประดิษฐ์อะไรต่างๆนะครับรวมถึงนะครับกลุ่มช่างนะครับที่เป็นช่างงานต่อเติมนะครับช่างที่ต้องการการใช้งานในรูปแบบหลากหลายนะครับงานตัดหลากหลายนะครับเราก็จะมาพบกับนะครับเครื่องเลื่อยนะครับวงเรือนตัดอเนกประสงค์4นิ้วนะครับผมนะฮะตัวนี้เนี่ยเขามาในรุ่นนะครับ JC 4512นะครับพร้อมกับมาในรหัสนะครับ50163นะครับผมนะฮะแน่นอนนะครับเครื่องเลื่อยตัดอเนกประสงค์4นิ้วนะครับชื่อบอกอยู่แล้วนะครับตัดอเนกประสงค์นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีตัดอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเรามาดูก่อนดีกว่าว่าของเขาเนี่ยในกล่องเนี่ยเขามีอุปกรณ์อะไรแถมมาบ้างนะครับกล่องด้านนอกนะครับก็จะเป็นกล่องกระดาษนะครับแบบกระดาษลูกฟูกแบบแข็งแรงนะครับผมนะฮะ พอเปิดด้านในมาแน่นอนครับเจอคู่มือนะครับทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับอยู่ในคู่มือนี้นะครับ การใช้งานนะครับข้อควรระวังนะครับผมการบำรุงรักษานะครับ แล้วนะครับเปิดเข้ามานะครับจะเจอใบรับประกันนะครับใบรับประกันของ Pumpkin นะครับเพราะสินค้า J Series ของเราทุกรุ่นนะครับรับประกัน6เดือนด้วยกันนะครับผม นะครับเจอแปรงถ่านนะครับเป็นแปรงถ่านคาร์บอนนะครับเกรด A อย่างดี1คู่นะครับไว้สำหรับเปลี่ยนนะครับผม เจอถ่านนะครับ 3A นะครับ2ก้อนนะครับอันนี้เอาไว้ใส่ในชุดเลเซอร์เดี๋ยวมาดูกันว่าชุดเลเซอร์ไว้ทำอะไร นะครับผม นะครับมาเจอกับตัวเหล็กนะครับช่วยในการตัดขนานนะครับเวลาเราต้องการตัดขนานกับชิ้นงานนะครับใช้เหล็กตัวนี้ได้ นะครับผม โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันดีกว่า นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับเขามาพร้อมกับมอเตอร์นะครับ730 วัตต์นะครับ ความเร็วรอบหมุนเปล่าของเขาเนี่ยนะครับ 4,300 รอบต่อนาทีนะครับใช้ใบนะครับคือใบ4 นิ้วอย่างที่ผมบอกเนาะนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่110 มิลนะครับผมนะครับเพลาใส่ใบเนี่ยนะครับขนาด20 มิลทั่วไปนะครับที่ใช้กับใบ4 นิ้วนะครับผมนะฮะตัดอเนกประสงค์ตัดอะไรได้บ้างนะครับเขามาพร้อมกับตัวใบนะครับซึ่งเป็นใบยี่ห้อ Texas Blue นะครับ ยี่ห้อ Texas Blue นะครับ4 นิ้วนะครับคูณ24 ฟัน นะครับ ใบตัวนี้สามารถตัดได้ทั้งไม้นะครับพลาสติก PVC อลูมิเนียมแล้วก็เหล็กที่หนาไม่เกิน3 มิล นะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าเอ๊ะ แล้วต้องการตัดสแตนเลสจะทำยังไงถ้ามีการตัดสแตนเลสด้วยก็เราก็จะมีใบโปรนะครับของทาง Pumpkin Pro นะครับขนาด110มิลนะครับคูณ 1.2 นะครับคูณ26 ฟันนะครับตัวนี้จะเป็นใบคาร์ไบอย่างดีนะครับของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้จะใช้ตัดสแตนเลส2มิลได้ตัดเหล็ก3มิลได้ตัดไม้ได้อลูมิเนียมได้นะครับแล้วก็ PVC พลาสติกได้นะครับอันนี้มีให้เลือกซื้อกันต่างหากนะครับ ถามว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีใครทำมี Pumpkin ทำนะครับมี Pumpkin ทำขึ้นมานะครับส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันคือเขาเอาใบเนี่ยไปใส่เจียมือ นะครับซึ่งเขาใช้เจียมือเนี่ยเป็น เครื่องมือที่เป็นอเนกประสงค์ไปนะครับแต่นะครับพอใส่เจียมือปุ๊บความเที่ยงในการใช้งานในการตัดนะครับรวมถึงการ safety ความอันตรายนะครับมันก็สูงนะครับเพราะมันไม่มีอะไรป้องกันเลยไม่มีอะไรบังคับไม่มีอะไรป้องกันเลยนะครับ Pumpkin ก็เลยเล็งเห็นว่างั้นเราทำเครื่องตัดอเนกประสงค์4นิ้วมาดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ดีไซน์ตัวสายไฟ นะครับสายไฟเนี่ยนะครับก็มีความยาวของสายไฟเนี่ย ถึง2เมตร50เซนติเมตรเลยทีเดียว นะครับ2เมตรครึ่งนะครับสายข้างในเนี่ยนะครับเป็นสาย2เส้นนะครับแล้วก็มีทองแดงนะครับหน้าตัดของทองแดงเนี่ยอยู่ 0.75 ตารางมิลลิเมตรนะครับหัวปลั๊กจะเป็นหัวปลั๊กกลมนะครับขั้วเสียบกลมนะครับแล้วก็มีฉนวน นะครับป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรป้องกันการ spark ของตัวไฟ นะครับ ตัวเครื่องนะครับจะมีสวิตช์ปิดเปิดพร้อมทั้งสวิตช์ safety นะครับคือถ้าไม่ดันสวิตช์ safety สวิตช์เปิดก็จะไม่ทำงาน นะครับ ตัวฐานนะครับมีความหนาถึง2มิลนะครับแข็งแรงทนทานนะครับเป็นฐานใหญ่เหมือนเลื่อยวงเดือนเลยนะครับด้านหลังจะมีประแจนะครับเบอร์5มิลนะครับผมสำหรับถอดเปลี่ยนใบ นะครับ จะมีเลเซอร์นะครับเลเซอร์นะครับสังเกตนะครับจะมีเลเซอร์นะครับจะมีเลเซอร์นะครับเปิดทำการนะครับเป็นการยิงเลเซอร์นำทางในการตัด นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเครื่องตัวนี้เนี่ยมีเลเซอร์นะครับในการช่วยนำทางนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า เลเซอร์เนี่ยทำงานยังไงก่อนอื่นนะครับใต้ด้ามนะครับใต้ด้ามจับเนี่ยจะมีชุดรังถ่านอยู่ใต้ด้ามจับนะครับใช้ไขควงแฉกนะครับถอดออกมา พอถอดออกมานะครับจะเจอเป็นรังถ่านนะครับซองถ่านนะครับเป็นถ่าน 3A นะครับ2ก้อนนะครับที่แถมมาให้ในชุดสามารถไปใส่ได้เลย นะครับผมนะฮะตัวฝานะครับจะเป็นฝาอลูมิเนียม นะครับเป็นฝาอลูมิเนียมนะครับจะบังทุกมุมนะครับสังเกตนะครับจะบังทุกมุมนะครับทำให้ไม่มีสะเก็ดนะครับป้องกันอันตรายแล้วก็ safety นะครับมีท่อนะครับสำหรับใส่ถุงฝุ่นหรือใส่ท่อดูดฝุ่นนะครับใช้งานด้วยตัวนี้นะครับรวมถึงนะครับตัวนี้มันสามารถปรับ นะครับระดับการตัดได้นะครับสังเกตตรงนี้เนาะเห็นไหมครับว่าจะมีช่วงใบมีดอยู่ตรงนี้นะครับมันจะตัดปรับด้านหลังเนี่ยจะมีปุ่มปรับนะครับด้านหลังจะมีปุ่มปรับระดับนะครับ คลายปุ่มปรับแล้วสามารถเห็นไหมครับกดเลื่อนลง ได้นะครับหมายความว่าถ้าเลื่อนลงมาสุดเนี่ยนะครับมันจะกินลงมาลึกนะครับ จะกินมาลึกนะครับพอเลื่อนขึ้นนะครับ ก็จะกินตื้นคราวนี้เราสามารถตั้งระดับมันได้เราก็สามารถล็อกได้นะครับตั้งระดับมันได้รวมถึงเขาจะมีสเกลนะครับตัวสเกลบอกนะครับเป็นตัวเลขบอกนะครับ เป็นตัวเลขบอกในการปรับ คราวนี้เนี่ยก็มาดูการเปลี่ยนใบแล้วกันนะครับการเปลี่ยนใบเปลี่ยนยังไงนะครับตัวจับนะครับอยู่ด้านหลังตัวกดนะครับ นะฮะแล้วก็ ล็อกให้อยู่นะครับ แล้วก็ขันใบ นะครับใช้ประแจเบอร์ 5 ที่แถมกับตัวเครื่องมาเนี่ยครับอยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง นะครับ
คลายไฟออกมา ถอดออกมา
แล้วก็ยกใบออก นะครับ จะเป็นใบ Texas Blue นะครับ ตัว 4 นิ้ว 24 ฟันที่แถมมานะครับ เหมือนกันครับการใส่ก็ย้อนกลับไปเหมือนกันแต่ต้องดูนะครับว่าฟันของหน้าใบเนี่ยไปทางลูกศรหรือเปล่านะครับดูหน้าคาใบให้ไปทางลูกศรหรือลูกศรจากใบ นะครับให้มันตรงกับทางลูกศรของบังใบเครื่อง นะครับ นะครับ เคลนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ยึดเหมือนเดิม ยึดกับ นะครับแล้วก็ใช้ล็อกนะครับ ประแจจับล็อกปึ๊บ เรียบร้อยครับอยู่สามารถปรับระดับในการตัดได้เห็นไหมครับสามารถฐานเนี่ยเลื่อนปรับระดับในการตัดพร้อมทั้งมีสเกลบอก นะครับ มีปุ่มล็อกนะครับสำหรับล็อกแกนเพลานะครับสำหรับถอดเปลี่ยนใบ นะครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกเนาะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยไม่มีใครมีนะครับส่วนใหญ่เขาจะเอาเจียมือตัดนะครับแล้วก็เจียมือเนี่ยจะอันตรายนะครับไม่ safety นะครับแล้วก็เสียหายนะครับซึ่งปกติถ้าเราพูดกันถึงทั่วไปถ้าเขาใช้ตัดเหล็กเขาก็จะใช้ใบตัดเหล็กเป็นใบไฟเบอร์อย่างนี้เนาะ นะครับใช้ตัดเหล็กนะครับแต่ของเราเนี่ยมองเห็นว่าไฟเบอร์เนี่ยอันตรายมากถ้าเกิดการบิดเบี้ยวเนี่ยมันแตกหักง่ายนะครับเราก็เลยดัดแปลงเอาเป็นใบเลื่อยวงเดือนในการตัดนะครับซึ่งเป็นเล็บมีดคาร์ไบนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องตัวเปล่าก่อน นะครับกด safety นะครับลงนะครับถึงได้เปิดสวิตช์ได้ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้งานกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็นี่ครับถุงเก็บฝุ่นที่สามารถมาต่อได้นะครับรวมถึงนี่ท่อดูดฝุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะต่อท่อนะครับแต่ว่าไม่ได้ต่อเข้าเครื่องดูดฝุ่นนะครับแค่ต่อท่อลงกล่องก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม นะครับสามารถเสียบได้เลยเนาะครับผมเดี๋ยวเราจะลองตัด PVC ก่อนสังเกตไหมครับเรามีเลเซอร์ยิงนำทาง เห็นไหมเรามีเลเซอร์ยิงนำทางคราวนี้ PVC เนี่ยต้องโทษทีนะครับเพราะเราไม่ได้ตัดบนโต๊ะนะครับก็เลยต้องรบกวนนิดนึงว่าอาจจะต้องมีการเปิดตัวบางใบนะครับ ตัดง่ายครับผมนะครับ PVC นะครับไม่มีขี้เยอะนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะตัดไม้นะครับผม นะครับตัดไม้ก็ลื่นง่ายเลยนะครับผม นะฮะ ต่อมาเราก็จะมาตัดเหล็กนะครับเหล็กตัวนี้เนี่ยจะหนา 1.2 มิล นะครับเราก็จะตัดเหล็กนะครับ สังเกตนะครับตัดเหล็กเนี่ยจะไม่มีสะเก็ดไฟเลยนะครับแล้วก็ชิ้นงานจะไม่ร้อนนะครับชิ้นงานจะไม่ร้อนนะครับตัดง่ายนะครับสะดวกสบาย นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่างนะครับที่เป็นช่างงานต่อเติมนะครับงานโครงสร้างต่างๆงานก่อสร้างนะครับรวมถึงพ่อบ้านนะครับที่ชอบงานประดิษฐ์ประดอยครับงาน DIY นะครับผมงาน handmade นะครับผมก็ตัวนี้นะครับอเนกประสงค์แล้วเนาะสามารถตัดได้ทุกอย่าง PVC พลาสติกนะครับผมอลูมิเนียมไม้เหล็กนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องนะครับ JC 4512 นะครับวงเดือนตัดเหล็กอเนกประสงค์ 4 นิ้วนะครับผมนะฮะถ้านะครับสนใจยังไงนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับณตัวแทนจำหน่ายหรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับทั่วประเทศไทยครับผมขอบคุณครับ